สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องฟัน นะครับหรือใบโรตารี่นะครับ อยากจะบอกว่ามัน โคตรจะทนครับ ปกติผมก็ ใช้มา หลายยี่ห้อครับแต่ปกติโดนตอโดนหินก็จะ ส่วนใหญ่จะหักครับ ส่วนใหญ่ใบ ใบโรตารี่จะหัก อันนี้เดี๋ยวพามาดูของ ม้าบินครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตรงนี้มันจะขาดไปเลย นะครับ พอดูแล้วมัน มันโดนตอครับ ตอฝังดิน ก็อันนี้ใช้งานมาสามปีครับไม่ต่ำกว่า ปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะครับผม ก็ใช้ปั่นมาสามปีนะครับ ตัวนี้จะเป็น จอบหมุนของ นาซา นะครับ ตอนแรกก็นึกว่า มีปัญหาตรงโซ่หรือเปล่า พอดีมันเสียงดังปักๆตรงนี้ครับ พอมาดูก็เจอ ใบโรตารี่นะครับ ตอนแรกนึกว่าตรงนี้ขาดนะครับ พอมา ถอดออกมาดูก็ ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ที่ขาดก็คือน็อตครับ อันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่า อะไรนะครับ ก็ เผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่ก็ผมว่าอันนี้มันจะทนมาก <laughs> สามปีครับสีก็ ยังออก นิดนึงครับ ก็ยังเหลือนิดนึงสำหรับสี ก็เริ่มจะคมครับแต่ก็น่าจะใช้งานได้อีกปีสองปีได้ผมว่าเพราะว่างานปั่น ไม่ค่อยได้ไปรับจ้างครับ ก็ทำแต่ ของตัวเองแล้วก็ของพี่น้องครับ ก็รวมๆนะผมตีต่ำๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่ถึงสองร้อยนะครับต่อปี นะครับเพราะว่ามันปั่นสองรอบไง <laughs> ตีตีดินสองรอบนะครับเพราะว่าปีนี้ดินค่อนข้างแข็งนะครับหน้าหวานก็ เจอภัยแล้งก็ เจอนาดินเหนียวก็ต้องตีสองรอบครับเพราะว่ารอบแรกก็ตีไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าดินแข็งมาก เพราะว่าที่แข็งมากเพราะอะไรเพราะว่า ในตอนไถก็ใช้ผานสี่ในการไถเพราะว่าผาน ผานพวนคือไถไม่ได้ครับ ถ้าตัวไหนมันเจอนาแบบดินแข็งๆคือมันไถไม่ได้ ถ้านอกจากพวกนาดินทรายก็ ตีครั้งเดียวก็จบครับ ตัวนี้จะเป็นใบโค้งแต่ไม่โค้งมากครับเนี่ยมาบิน นะครับ โคตรทน ใครที่กำลังมองหาอยู่ก็แนะนำเลย ก็เดี๋ยวจะประกอบใส่น็อตใหม่ครับ ขาดไปตัวหนึ่งครับ ถือว่า แข็งมาก ถ้าปกติที่ผมเคยใช้เนาะของรถสามหกคันเก่าก็จะเป็น อ่ะของยี่ห้อนะยี่ห้อหนึ่งครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะ ตรงนี้ไม่หักก็จะหักตรงนี้ไปเลยครับ น็อตจะไม่ขาด อ่ะเพราะว่าตอน เอ่อก่อนจะลง หน้างานนะครับ ก่อนปั่นก็คือผมเช็คแล้วเช็คน็อตเช็คอะไรขันให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าพวกนี้ไม่ค่อยคลายครับ แต่ ปั่นไปเจอไปเจอพวกหินพวกเอ่อ ตอครับสารพัดเลยนะครับก็ เป็นอย่างที่เห็นครับก็นึกว่าตอนแรกนึกว่า เอ่อโซ่หรือว่าอะไร หรือเปล่าตอนแรกมันดังปักปักปักครับ ก็พอดีจอดลงมาดูก็ปรากฏว่า อ่าน็อตขาดครับตอนแรกผมนึกว่าตรงนี้ขาดไปเลย ครับก็ถือว่าทนนะม้าบินครับ ก็ขอแนะนำกันแล้วกันครับสำหรับ ใบโรตารี่นะครับ ตัวนี้ใช้กับจอบหมุนของ นาซา นะครับ ก็ นาซา จัดม้าบินมาให้เลยครับ ถือว่าทนมากสามปีละ ก็ใกล้จะเสร็จงานพอดีครับหมดผมว่า อีกสองปีนะสำหรับผมน่าจะได้อีกสองปี เพราะว่าไม่ได้แบบสายรับจ้างเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเจอหน้างานคือโหดมากเจอหินเจอตอเจอนู่นนี่นั่นครับ ปั่นโดนสารพัดครับบางทีมันไม่เห็น ก็ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะประกอบ นะครับ ตัวนี้เป็นเมตรแปดห้าครับ อาร์ ที แปดห้า ของ นาซา ครับอันนี้ก็ ทนใช้ได้ครับแต่ จะมีบางจุดที่เอ่อ ที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็จะเป็นตรงนี้ครับที่ผม ได้เปลี่ยนน็อตใหม่เพราะว่าน็อต ตัวเล็กเกินไปครับบางทีเราถอยไปโดนคันนาอะไรก็ มันดันเข้ามันก็ขาดครับ ต้องใช้สักเบอร์สิบเก้าไม่งั้นก็เบอร์ยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ จะทนมากไม่งั้นก็ยึดใส่กับฝาไปเลยนะครับตรงนี้ก็คือยึดยึดติดเป็นตรงนี้ไปเลย จะแข็งกว่าครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับม้าเอ่อ ใบโรตารี่ม้าบินนะครับผมก็จะ ประมาณนี้ครับ ขอแนะนำที่ใครที่กำลังมองหาอยู่ผมว่าโคตรทนเลย นะครับอันนี้ทนมากเพราะว่าผมใช้มา อ่าของรถสามหกคันเก่าก็ ส่วนใหญ่ที่ผมไปปั่นมัน โดนตออะไรมันจะหักครับ แต่อันนี้ไม่หักนะ อันนี้ไม่หัก ก็คือน็อตขาดไปเลย นะครับขาดตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็ ตัวหนึ่งยังเหลืออยู่เนี่ย ตัวหนึ่งครับ ตัวเดิมที่มากับจอบหมุนครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนครับ ประมาณนี้ครับผมก็ใครที่กำลังมองหาอยู่ อันนี้ผมขอแนะนำนะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรือว่า ค่าจ้างใดๆนะครับ ผมจากม้าบินก็คือผมมาแนะนำให้เพื่อนๆ ที่กำลังมองหาอยู่ ว่าถ้าหมดแล้วจะใช้ยี่ห้อไหนดี ผมแนะนำเป็นม้าบินครับ อันนี้ทนมากนะครับผมก็ อยากแนะนำครับ ประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับ อุปกรณ์ การเกษตรนะครับ อันนี้จะเป็นจอบหมุนครับ ก็ส่วนใบผานก็จะเดี๋ยว ถ้าหมดนะ เดี๋ยวจะลองใช้ของ ม้าบินดูครับ ว่าจะ แข็งแรงแค่ไหนเดี๋ยว รีวิวให้ชมครับ ประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สามปีครับผม สภาพการใช้งานก็ถือว่าทนนะ เพิ่งจะคมครับ ปีก่อนยังไม่คม ก็ผมคิดว่าน่าจะได้อีกประมาณสองปีครับ ประมาณนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ